แต่ในกรณีอย่างเนี้ยมัน มันไม่มีทางที่ว่าเราจะป้องกันตัวอะไรได้ ก็เลยกลัวก็เลยให้เขาไปดีกว่า เกิดขึ้นประมาณเที่ยงสี่สิบค่ะ วันที่สิบหก ขับรถมอเตอร์ไซค์มาค่ะ แล้วก็มาซื้อปลาหมึกแห้งหนึ่งถุง แล้วก็ ขอสตังค์เพิ่มสองร้อยแล้วเดี๋ยวจะโอนคืนให้สามร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าพอโอนแล้วเป็นสลิปปลอมค่ะ เงินไม่เข้าบัญชี รู้ตั้งแต่ตอนที่เขาเข้ามาค่ะ ลักษณะการพูดเขาก็รู้แล้วว่าเขาอ่ะแบบเป็นเหมือนมิจฉาชีพค่ะ บอกว่าเป็น หลานเจ้าของโรงงานตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เรารู้ แต่ไม่กล้าออกตัวให้เขารู้เขาอยู่คนเดียวค่ะ แล้วด้วยที่เราอายุเยอะแล้วด้วยก็ <coughs> ไม่กลัวว่าจะเกิดอย่างอื่นขึ้นมา ก็เลยยอมให้ของเขาไปค่ะ เขาขอเงินสดสองร้อยเพื่อจะโอน มาให้ จริงๆแล้วมันก็ไม่เยอะ แต่ว่าเราก็ไม่ชอบการกระทำของเขาอะค่ะ อยากให้พวก แม่ค้าทุกร้านนะคะให้ระวังกันหน่อยว่า การโอนเงินเนี่ยจากสลิปเนี่ยต้องดูกันให้ดีๆอะค่ะ เพราะว่ามันเจอลักษณะแบบนี้แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคนอยู่ด้วยมีเพื่อนอยู่ด้วยในกรณีนี้ก็ยังจะพูดได้ว่าเออลูกอันนี้มันสลิปปลอมนะมันไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ในกรณีอย่างเนี้ยมัน มันไม่มีทางที่ว่าเราจะป้องกันตัวอะไรได้ ก็เลยกลัวก็เลยให้เขาไปดีกว่า